สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านนะคะ พี่น้องนะคะ ดราม่าหนักอีกแล้วเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องตอนอ่าเมื่อวานน่ะ พี่ไปก็ได้เบิ้งคลิปนะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพาลูก นาริตะเพื่อนนั่นไปช้อปปิ้งนะคะ ร้านรองเท้ามือสองนะ อยู่ที่พัทยาเนาะเพื่อนไปรับลูก อ่ามาแวะกินข้าวนะคะ ย่างช้อปปิ้งนำกันแน่จักน้อยนะพ่ออันครอบครัวเนาะเออ ที่นี่นะคะเออในคลิปที่เพิ่นพาลูกไปช้อปปิ้งเนาะก็มี คอมเมนต์นะคะอ่าคอมเมนต์ของ ลุงนาริตะนะคะพี่น้อง ลุงเคนนะคะลุงเคนคนดี อ่าที่เพิ่นน่ะย่องนักย่องหนาลุงเคนคนดีนะคะเพิ่นคอมเมนต์นะคะเอาลูกนะคะไปทำคอนเทนต์ทำไม ป้าโถ พี่น้อง คือเว้าจังสั้นเอาลูกเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดหยังนะคะบัดตะควงบัดหมูเจ้านะคะ ป้านาริตาน่ะตื่นเช้ามากะไลฟ์สดถ่ายคลิปอีหยังก็มีแต่นาริตานะเคยเพิ่นเคยเว้าน่ะเพิ่นบ่เคยถ่ายอันบ่อยากถ่ายผู้ใดนอกจากอันคลิปหลานเพิ่นน่ะอืมถ่ายแต่หลานเพิ่นอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นพ่อนาริตะเด้อลุงเคนเด้อเออพ่อนาริตะเจ้าก็สร้างว่าเอานาริตะไปทำคอนเทนต์ทำไม พะโถมาคือเว้าได้นะคะทัวร์ลงเด้อค่ะทัวร์ลงเด้อค่ะลุงเคนนะคะเออทยอยออกมาทีละน้อยทีละน้อยนะคะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่น ขั้นตอนเพิ่นอยู่ในศาลนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าญาติทางครอบครัวนะเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ป้าแจ๋วก็แข็งแข็งนะเออ อ่างวดก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านนั่นไปหาลูกอยู่บ้านเนาะให้แต่ยายแอ๋วเดี๋ยวเอาลูกมาส่งมาเล่นน้ำอยู่บ้านหลังใหญ่น่ะ อัน ป้าแจ๋วเพิ่นบอกเขามาเด้อและก็เมื่อวานน่ะข่อยก็ได้เบิ่งคลิปอยู่พี่น้องที่ป้าแจ๋วมารับนาริตะน่ะ ก็เว้าแบบธรรมดาแหละมันแข็งแข็งนะพี่น้องมันแข็งแข็งพี่น้องเออก็บอกให้ฮู้ว่านะฮะ ทางญาติญาติแต่ละคนน่ะเออกีดกันนะอืม กีดกันผู้ใหญ่บ้านเออ เขาลูกกันนะพ่อลูกในใส่นะคะพี่น้องและก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ฮักลูกเพิ่นคือหยังนี่หมู่เจ้าก็สร้างว่าเอาลูกมาทำคอนเทนต์ทำไมแล้วหมู่เจ้าน่ะหากินกับลูกเพิ่นน่ะหมู่เจ้าคือบ่คิดน่ะเออ